สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิตรีนันตาค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าโดนัทนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 สาขาการจัดการการท่องเที่ยวและการโรงแรม คณะบัญชีและวิทยาการจัดการจากวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกค่ะ วันนี้มาฝึกงานนะคะ ก็ยังอยู่ที่ The Market Bangkok เหมือนเดิมค่ะ มีงานทั้งหมด 6 วันนะคะ วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกาแล้วพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็วันนี้ได้เรียนรู้การตัดต่อรูปภาพในการทำภาพปกของวิดีโอที่จะเอาไว้ใช้ลง YouTube ค่ะ ก็คือนั่งตัดต่อแล้วก็เอาไปแปะเป็นภาพปกนะคะ แล้วก็มีการอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ค่ะว่าลงยังไงต้องเขียนคอนเทนต์ยังไง แล้วก็เขียนชื่อยังไงให้มีคนสนใจในการ ที่จะเข้ามา ดูวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการลงขายหนังสือออนไลน์ เป็นหนังสือมือสองค่ะ โดยการลงไปแล้วก็มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือเรื่องนั้น แล้วก็มาใส่ใน เขาเรียกในสินค้าของเราในรายละเอียดสินค้า แล้วก็บันทึกลงไปเป็นการลงการขาย โดยขายราคาครึ่งหนึ่งของราคาจริงของหนังสือ เพราะว่าเป็นหนังสือมือสองค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้มากมายเลยนะคะ ในการตัดต่อ ภาพหน้าปก การอัปโหลดวิดีโอลง YouTube การขายของออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม Shopee ค่ะ ก็คือได้เรียนรู้จากคุณพี่นัทค่ะ ที่มาเป็นพี่เลี้ยงสอนเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ